สวัสดีครับ และนี่ก็คือเกม Singularity พบกับผมอูวินวอล์กและวันนี้เรามีแขกรับเชิญคนหนึ่งครับ แนะนำตัวเลยครับ
อ่าผมคือพระเอกครับพระเอก
พระเอกครับชื่อพระเอกนะฮะ
ผมพระเอก GCR นะครับอ่าวันนี้เราก็จะมาอยู่กับคุณอูนะฮะอูออกนะฮะ
ครับ นะออกเกมเมอร์ฮะ
อ่าครับ
คืออ่าแล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Singularity นะครับ
อ่าโอเคฮะ เกม Singularity นี่คือเกมที่มันร้องมาเบาหรือเปล่าฮะ Singular ใช่ไหม
เป็นเกมแนว ฮะ ไม่ใช่ฮะ อันอันนั้น Singular ครับ
อ๋อ
อันนี้ Singularity ครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับ
<laughs> หรือว่าเป็นเอกคนสองคนที่มันดีดกีตาร์และคนหนึ่งร้องเพลง
อ๋อไม่ใช่ครับ
อ๋อเออเดี๋ยวผมเข้าใจผิดไปเอง
อ่าคนละอันกันนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวขอ start new game นะครับ
เฮ้ย start new game ที normal ไปเลย
normal ไปเลยฮะ เอ บี normal ฮะ
เออ normal ไปเลย
เขาบอกว่ากำลัง save อยู่ครับ เกมนี้ก็เรียกว่าเป็นเกมแบบ
นะฮะคงจะหนักน่าดู
โคตรโคตรย้อนยุคแล้วก็โคตรล้ำยุคนะฮะ
อ๋อย้อนยุคคือช่วงยุคในโซเวียตใช่ไหม
อยู่ในเกม ใช่ครับ เป็นยุคโซเวียตครับ
แล้วเรา
แล้วก็ล้ำยุคนะฮะ
อ่า
คือไปแบบ คือมันข้ามกันร้อยร้อยปีเลยฮะ
อ๋อโอเค
ครับ มันจะข้าม
พอเข้าใจแล้วคือมันเป็นช่วงของยุคไอ้นี่อยู่สงครามเย็น
ใช่ แล้วก็กลับมาช่วงอนาคต
กับสหภาพโซเวียต
แล้วก็กลับมา
อ่า
ฮะ อันนี้ก็คือ เออ
นี่คือพระเอกนะครับที่เห็นเนี่ย
ไม่ใช่ฮะ อันนี้คือเดฟเดฟลินฮะ เดฟลิน เป็นเพื่อนเรา
ไอ้เดบินไอ้ที่มันอยู่ในนิทานอะไรหรือเปล่าครับ
เดฟลินเดวิน เดวิน โอ้ไม่ใช่ฮะ
อ๋อ เดบิน
เดฟลินฮะ เดฟลิน
อ๋อเกม Activation นี่ว่าโอ้โห
อ๋อเกี่ยวกับ Activation ครับ
อืม
อะไรเป็น Software Production นะฮะ
อ่านะครับ
ก็ตอนตอนนี้อยู่ในฮอตอนนี้อยู่ในฮอ
เดี๋ยว
นี่
อะไรครับเห็นอะไรครับเห็นตะขอ
เคียวของพระเจ้า <laughs>
โอ้ไม่ใช่เคียวพระเจ้าฮะมันเคียวของชาวนาชัดๆครับ
โอ้โห อ๋อเคียวชาวนาเหรอฮะ นึกว่าเคียวพระเจ้ามันใหญ่เบ้อเร่อเลยฮะ
<laughs> เคียวของสันหลังฮะสันหลังของชาตินะฮะ
สัญลักษณ์ของชาติไทยครับ
อ่าครับอ่าอันนี้อันนี้อยู่ในโซเวียตใช่ไหม
ตรงนั้น อ่าอันนี้อยู่ในโซเวียตฮะ
โอเค
หรืออเมริกาก็ไม่รู้ แต่นี่คือการระเบิด
เกิดเป็นโกโก้ครันดี
โกกะคานอ่าวิ่งวิ่งโอ้โหไหลเฮ้ย
โอ้โห ครัน
เพื่อนตก
เฮ้ยทำไมโกโก้ครันมันไม่สีน้ำตาลน่ะ
เพื่อนตก
เอาเพื่อนตกอ้าวเฮ้ย
โอ้โอ้ยดับแดง
กุลากร
โหวิ่งเลย
อ้าวเฮ้ยทำไมจอแดง
โอ้โอ้แดง ไม่ดำแดง ดำแดง ดำแดง
แดง เดี๋ยวอย่าบอกนี่คือใกล้ตายนะ อ้าว saving content อย่าอย่าปิดคอมนะเฮ้ย
เซฟครับเซฟ เดี๋ยวปิดคอมอู้ไข่มันจะบ้าปิดคอมตอนนี้วะ โอ้โห
เออไฟดับเนี่ยฮะ
ไฟดับ มันจะไฟตอนนี้ไฟลุกเลยแหละ ไม่ดับแล้วฮะไฟลุกกันตอนเนี้ย
อ๋อไฟลุก อ้าวพุ่งทะยานไปข้างหน้าเลยเฟรมไคเซอร์
โอ้โห คนละเรื่องเลยเปล่าครับอืม
อ้าว
นี่
ครับ เอาอีเดอร์เทนจัมได้ไหมอีเดอร์เทนจัม
ดู อีเดเทนจัมอีเดเทนอุ้ยอุ้ยเกือบเลยลองก่อนแล้ว อีเดเทนจัมนี่นะ
จัม
ลองลองไปไหมกระโดดอีเดเทนเอาไม่ถึงเว้ย
จัมอืม
อ่าเขาให้ไปทางนี้ฮะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่า โอ้เลือดเหลือครึ่งหลอดเองเฮ้ยเจอคนนอนอ่ะเมื่อกี้
สำรวจสำรวจ ไหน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 เดี๋ยววะไหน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  ไหนเอ่ย
นายเดินผ่านมาไกลแล้วคน
เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เบะเลยอ่ะ
อุ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรูปรูปเฮ้ยเมื่อกี้รูปอะไรเมื่อกี้รูปอะไร เห็นรูปอยู่เมื่อกี้
Stimpak ไหนไหนไหนแป๊บนึง
เดี๋ยวดูรูปดิ
รูปรูปรูป
โอ้โห
อ๋อเดี๋ยวเก็บเก็บไว้นี่ก่อน
อะไรวะ
Stimpak หน้าเลือดเต็ม
นี่ เออนี่ไงรูปอะไร
กล่อง
ของโซเวียต
โอ้โห Stimpak อีกแล้ว full health
อ่า
full health แล้วไม่ทันแล้ว
โอเค
ต่อไปอ่าเอ้ยมีเสียงเดฟลินเดฟลินอยู่แถวนี้
เออ
ภาวนาให้มันตกน้ำไปนะ
ในสิ่งที่ต่างกันเนี่ย
อ่าฮะ
เออคุณโอคุณเดินถึงไหนละ
เดินถึงไหนแล้วล่ะครับตอนนี้
คุณเดินถึงไหนละ
ถึงประมาณ
คือตอนนี้ผมเห็นภาพค้างฮะ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
<laughs>
ตอนนี้อยู่หน้าบันไดแล้วฮะ
อ๋อเดี๋ยวผมล็อกได้
นี่ กล่อง health pack อ่าเอาไว้เก็บ เก็บเลือด ภาพสวยนะครับเกมนี้
อืม เก็บกล่องอีกโอ้
อ่าเก็บกล่องฮะถึงไหนแล้วฮะ
เออคุณโอฮะ
ฮะ
ฮัลโหล
ยังอยู่ครับยังอยู่
โอ
ยังอยู่
ผมจะบอกอะไรให้รู้ไหมครับ
ว่า
ตอน ตอนนี้หน้าจอ share screen ค้างนะครับ
จริงอะฮะโอ้โห
<laughs> share screen ค้าง
โอ้โหตอนนี้ผมอยู่นี่แล้วหน้าเครื่องนี่แล้ว หน้าไมโครโฟนฮะอ๋อเรามานั่ง cast เกมกันตรงนี้นี่เอง <laughs> เจอไมโครโฟนแล้วครับ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวนะขออนุญาตเดี๋ยว แป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะ
โอ้ไม่ต้องก็ได้
อ่า หลังจากที่เมื่อกี้เกิดปัญหาทางเทคนิค
คือเน็ตหลุดกันบานเบอร์ฮะ
นะฮะเน็ตทูเน็ตทีโอทีเป็นหมดนะฮะตอนนี้
เออ
ขอบคุณโครงการรัฐบาลฮะ
โอเคฮะโอ้โหทำไมไม่อ่านให้จบโอ้
อ่าอ่านก่อนก็ได้อ่ะ
อ่ะอ่านเลยอ่านเลย
อ่าเราวิ่งไปอ่านอ่าอ่า
เราจะได้โชว์ศักยภาพทางอังกฤษของเรากันต้องอวด
add add people alive from the boat they not do อะไรเด้ง
อ่าครับ พอผู้คนนี่เขามาถึงอ้าววีกัสโป
เอ
<laughs> อ่ะ
อเวกัสโปมาไงนี่
มา ถึงที่นี่นะฮะก็ไม่มีใครเอ้ยไม่ใช่มีคำถามอะไรไม่มากมายนะฮะ
วัดยูมัดเอ็กแพนคุณไม่สามารถอธิบายได้
แต่เขาก็ต้องการจะอธิบายอย่างแต่ไม่มีเวลามากมายนะเพราะเวลาถูกฆ่าทิ้งไปเรื่อยๆทิ้งเวลาไปเรื่อยไง
โอ้โห อย่างรวดเร็ว
รวดเร็วโอเค
ด้วยด้วยด้วย
และเหมือนว่า ที่นั้นน่ะมันจะมีคำถามอยู่อย่างหนึ่ง
เออ
เมื่อคุณ ตึ๊ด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 
หิว ตืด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 
อะไร เติมจนเต็ม
เต็มฮะ
แล้วก็จะมีผู้เข้ามาใหม่
นิว ในสถานีต่อไป
ที่สถานีต่อไป และเป็นที่เสม
There are always get many people
อคือผู้คนมากมายต้องการจะ อะไรนะ process เออเหมือนจะ
process เออ
อะไรสักอย่างต้องการจะถึงและต้องเร็วในการทำงาน
มันจะ ต้องต้องเร็วทำงานฮะ
และ ความเร็วที่ทุกคนจะต้องทำงานให้เสร็จ จบครับ
คือคือต้องทำงานให้เสร็จ่นั่นเอง
นี อังกฤษ
เป็นไงอังกฤษโรงเรียนเราเจ๋งครับ
แปล แปลสด เออเหมือนจะแปลมั่วด้วย
อ้าวเหมือนจะไปมั่ว อ๋อนี่ก็คือนี่ครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นแผนที่
นะครับไอ้ไอ้เครื่องนั้นอ่ะเครื่องเทปไทยนี่มันที่เซฟ อาร์ อี ไม่ใช่เหรอ Resident Evil อ่ะ
อ๋อใช่ฮะแต่ว่าอันนี้มัน save ไม่ได้นี่ฮะติง
อ่าแล้วมัน
มันกดได้อย่างเดียวฮะ
อ่ะกดดิกดดิจึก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 นะพิมพ์ชื่อพ่อของอินดี้ไปนะอ่า
กดกดกดโปรเจคเตอร์กด Living Control เก้าสิบสอง เอาละครับ ตอนนี้เราจะเดินเข้าไปข้างในแล้วฮะ
โปรเจคเตอร์ไหนดูซิ ดู อ่า โอ้ยภาษารัสเซียนี่หว่า
เออ หน้าจอคุณช้าขนาดนั้นเลยเหรอครับ
โอเคครับอย่าไปอย่าไปดู อ่านไม่ออก
เฮ้ย
เออก็ไม่ช้าหรอกครับตอนนี้ก็เห็นเป็นเร็วๆนะฮะเห็นเดวินโทรมาแล้วครับ
นี่นะ
ปกติแล้วครับนั่นน่ะห้องน้ำโอ้โหมีท่อนท่อนไม้ด้วย เออเขาบอกว่าอุปสรรคอะไรที่ขวางทางเราอยู่ใช่ไหมครับเราก็ต้องทำการทำลายทิ้งฮะ
ครับ ตอนนี้ผมอยู่ในห้องอีกห้อง
ไอ้ไม้เมื่อกี้ก็ทำไมไม่ทำลายครับจะก้มทำไม
มันทำอะไรไม่ได้สิครับ
โอ้ ปัญหาเดิมมาแล้วครับ <laughs> หน้าจอค้างต้นคนกำลังแพร่มาเมื่อกี้
ปัญหา ปัญหาความหลอนฮะตอนนี้ เจอปัญหาความหลอนแล้วฮะ
<laughs> โอเคครับ
ตอนนี้อยู่หน้าประตูแล้วครับ
ผมก็เห็นพลังงานบางอย่างนะฮะที่อยู่ตรงในบ้านนะฮะ
ไม่สามารถระบุได้ ตอนนี้ผมจะรอคุณนัท
โอ้หน้าจอคุณค้างแล้วเราก็ค้าง
โอ้ คืนยักษ์มา เอื้อ สาดเข้าหน้า ไฟไหม้ โอ้โห
โอ้ตอนนี้ค้างอยู่ครับ
แป๊บนึงนะฮะ ผมต้องหาทางไปช่วยไอ้แก่คนหนึ่ง ถ้าผมจำไม่ผิด โอ้โอ้อุ้ยแม่
เรนเรน render คลิปก่อนฮะโอ้เซนฮิว
โอ้ ไฟระเบิดคาหน้าเลย โอ้โห สัตว์เอ้ย โอ้ชิต โอ้ชิต มีคนอยู่ ล่วงตก เอ้ย ช่วย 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 เฮ้ย ช่วย ช่วยเขากดอะไรวะ
เฮ้ยโอ้โหหน้าจอค้างหน้าจอค้าง
ว่า ว่าเดี๋ยวค้าง ไอ้แก่นี่เราจะต้อง
อ่าเปิดต่อเลยโอ้โหบ้านไฟไหม้ด้วยโอ้โห
นะบ้านไฟไหม้นะ หลังจากที่หลุดกันบานเบอร์ ผมก็ไม่รู้ว่าต้องไปที่ไหน โอ้ย ตรงไหนดีวะเนี่ย
ไปข้างหน้า
ข้างหน้า โอ้ ต้องเดินไปทางสว่างนะฮะ
เออ
ซ้ายไม่ได้
อ่า
ขวา อ่ะ
สู่ความเวิ้งว้าง
อันไกลโพ้นอ่า
ไกลโพ้น
มาทางนี้นะฮะ
โอ้ย อะไรเนี่ย
แบล่
อันนี้
ไฟไหม้ โอ้โห
เฮ้ยทำไม ทำไมไฟไหม้เยอะขนาดนี้เนี่ย
อืม ไฟไหม้หัวไม่ขีดแน่เลย
โอ้โหไปฉีดโอ้ย
ทำให้ไหม้เยอะขนาดนี้
จะ
อุ้ย อุ้ย โอ้โห ปิว โอ้โห ปิวเลย โอ้โอ้ อ้าว แล้วมาเดินข้ามมาได้ไงวะเนี่ย โอ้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 
เมฟ
โคตรเมฟเลย
มันเมฟ
โอ้โอ้ มีคน โอ้ คนถูกไฟไหม้ อ้าว โอ้โห ตกไปแล้ว ช่างเขา
เดี๋ยวเฮ้ยไหนไหนไหนใครอะ เออช่วยกูด้วยอย่าทิ้งกู
โอ้ยชิต ห้องน้ำแล้วฮะ ตอนนี้อยู่ห้องน้ำแล้วฮะ
เอ้ย อ๋อโห ชีวิตอยู่ไม่สุขแล้วมึง
โอ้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  ไฟไหม้ โอ้โห มายังไงเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โห คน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 ไฟบินเมื่อกี้คนไฟบิน
คนไฟบินโอ้โห ไฟไม่ได้ด้วย
คนไฟบินไม่อู
คนไฟบินครับ
คนไฟบิน
วิ่งมาร้อง
โอ้อ้าวโอ้ทางปิดแล้ว
โอ้
คนไฟบินเมื่อกี้โอ้
คนไฟบินไฟบิน ตกใจฮะ อ๋อ
โอ้แกทำเสียงคนไฟบินมาเมื่อกี้เอาวะชา
<laughs> วัชชา โอเค
โค้ดไรเดอร์พิงผ่านเมื่อกี้ครับ
ตอนนี้เราพาเขามาที่ปลอดภัยแล้วนะครับ
เอาวะชาอย่างเงี้ย
วัชชา โอเค
เอิ่มอ่าครับ
ตอนนี้ก็พามาที่ปลอดภัยแล้ว
เสียงวะชา เอ๊ะ
เสียงเสียงนี้จะอยู่กับเราอีกนานครับวอชาครับ
ตอนนี้ผมเห็นเป็นไฟไหม้บ้านอยู่เลยครับ
โอ้โหเฮีย Objective Complete แล้วครับ
โอ้ยังเห็นแบบเป็นไฟไหม้บ้านนะตอนเนี้ย
ตอนตอนนี้ผมอยู่ที่สตาลินแล้วฮะ ไอฮิตเลอร์หรือเปล่าเนี่ย อ๋อผมจะรอคุณนัทแล้วกันนะ
อืม
ยืนรอก่อน โอเค ตอนนี้ฝนก็ตกนะครับ สภาพอากาศดีฮะ Village หมู่บ้านฮะ
อืม
Industrial Dock เอ่อ อ่าวนะฮะ Demi-Shape Reactor รู้สึกจะเป็นแลบมันนะฮะ Processing Facility ชุยชุยบุยบุยไม่รู้จักฮะ Rail Lane นี่ก็คงจะเป็น เอ่อ รถไฟนะฮะ โอเค ตอนนี้ต้องไปทางไหนเอ่ย
พยายามจะทำวิธี ให้เธอนั้นรักฉัน
อ่า ไกลแค่ไหนคือใกล้นะครับ
จ้า จ๋าจ้า
โอเคครับ งั้นตอนนี้ก็เดินต่อไปนะฮะ
โอ้ภาพยังค้างอยู่เลยโอ้ยเหมือนโดด้วย
โอ้โหโดครับ โอ้เปิดคลิปมาโดเลยฮะโด
<laughs>
อะไรโดไหนดูดิอะไรโด ซูมก่อน
โด
อะไรโดดีโดดีโดดีโดโดเดียวเออ
เฮ้ยโดดีโดดีโดดีโดโดดีโดโดโด
เอ้ยเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย
อืมเป้าเฮ้ยเห็นเป้าด้วย
E E เก้าสิบเก้าเทคโนโลยีโอ้โหเทคโนโลยี E เก้าสิบเก้า รู้จัก E แปดห้า
เฮ้ย
กับ E ยี่สิบ อะฮะ เก็บก่อนแล้วกัน
โอ้โหเทคโนโลยีเก่าวะเนี่ย อี เก้าเก้า เทคโนโลยีเนี่ย
อือหือ
มันเก่าเกินไปไหม แต่ก็ช่างเถอะมันคงจะ เออคุณคุณอู๋รู้เลยไหมครับ
ครับ
เวลาที่แบบเอ่อคุยกันอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วคุณทำ Windows Mode นะฮะชื่อสกายที่โผล่มาด้วยก็คุณจะเห็นเหมือนกันนะครับนี่แก
ฮะ
จะโผล่ในคลิปด้วย
ครับ ไม่เป็นไรฮะ
อ่า อ่า save content แล้วนะครับ Do not turn off your computer
ครับ ห้ามปิดเครื่องนั่นเองฮะ ตอนนี้
อ่า
ตอนนี้คือจะบอกว่าไอ้เทคโนโลยี อี เก้าเก้า Tech นี่มีความจำเป็นต่อชีวิตและทรัพย์สินมากนะฮะ เพราะว่า ในเกมนี้ไอ้พวกเทคโนโลยีพวกนี้มันเอาไว้ เก็บเขาเรียกว่าอะไร เป็นคล้ายๆเงินนะฮะ ครับ เอาไว้เป็นคล้ายๆเงิน เพราะฉะนั้น
อ๋อเป็นเงินเหรอเนี่ย
ใช่ประมาณว่าเป็นเงินครับ
อีเก้าเก้าเนี่ย
มันจะเอาไว้ใช้กับเครื่องอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
โอ้โห เป็นดอลลาร์ปะ
ไม่ฮะ เป็นโอ้โหโคตรโบราณนะฮะ
<laughs> อีเก้าเก้าเป็นสกุลเงินแล้วเหรอเนี่ย
ครับ อีกก็เป็นสกุลเงินโบราณ <laughs> มัน
โอ้ไอ้ข้างๆนี่คือคงจะเป็นสัญญาของเดวินใช่ไหม
ครับ เป็นสัญญาของเดวินครับ ว่ามันยังมีชีวิตอยู่
โอเคฮะ
Read Note ครับ
อ่า
ตอนนี้ผมถึง Read Note นะฮะ ผมจะอ่านฮะ Your son Jacob had continuity be need up in class ก็คือ ลูกชื่อ Jacob
ลูก ลูก อ๋อไอเนี่ยเหรอลูกชื่อจาคอฟ
เออไม่ ไม่ไม่เขามันเป็นมันเป็นจดหมายถึง
คอฟ คอฟ
Mister and Missus โมจิ
โคสลอฟ
โมจิคาวิท
อันนี้มันเป็นจดหมายแบบรัสเซียไงจะชื่ออาจารย์แบบสำเนียงรัสเซียคือจาคอฟไม่ใช่จาคอบ
ครับ อ๋อนึกว่าจาคอบแบบเก๊ก
อ่ะ โอ้มันมาจากว่าจาคอฟนะฮะ
โอเคครับ
อ่าลูกคุณจาคอฟเอ่อ ได้ดำเนินการอะไรต่อๆในชั้นเรียนเนี่ยไอยในชั้นเบื้องต้นอะไรสักอย่างปึ๊บช่างแม่งเหอะ
เออฮะ เริ่มต่อมาในตอนนี้เอ้ยเอ้ยลูกบอลไหล โอ้โหมาไงวะเนี่ย นี่เฉาะลูกบอลแตก เอาฮะตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดเราจะเจอกับนี่นะฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่เราเจอนี่ครับเราจะเจอกับ เออเจอกับ เจอกับวิญญาณ อ๋อฮะเราต้องเก็บปืนลูกโม่ฮะ ครับตอนนี้เพื่อนเราก็ได้หลุดไปแล้วเดี๋ยวเขาก็มาใหม่ครับ เดี๋ยวผมก็ต้องเอาไป share screen ให้เขาอีก คือตอนนี้ read note เพียบเลย เฮ้ยเห็นตัวอะไรไหมฮะ เอาละครับเอาละเอาละไงมึงเอาละมึงเอาละ เวนตาไลแล้วมึง เขาละโมฟูฟูใช่ไหมยิงเลย มาทางนี้อ่ะ เฮ้ย อือหืออะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โหสัตว์ประหลาด